ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย หลับตาพอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ ปลือตานิดนิด ไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกผ่อนคลาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง แล้วก็ทำใจของเรานะให้ใสๆให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้ใจของเราบริสุทธิ์ผ่องใส ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวัน ประกอบพิธีไหว้ครูวิชาธรรมกาย คือ ไหว้ครูพระต้นวิชา คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ที่ท่านได้ สละชีวิต เอาชีวิตเป็นเดิมพัน โดยตั้งสัตยาธิษฐานว่าถ้าไม่ได้บรรลุธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุ ก็จะไม่ลุกจากที่ จะยอมตายทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องตั้งใจปฏิบัติบูชา แด่พระเดชคุณหลวงปู่ของเรา ก่อนที่เราจะประกอบพิธีไหว้ครูวิชาธรรมกาย เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนรวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ให้ลูกทุกคนนึกน้อม ภาพพระเดชคุณหลวงปู่ ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ ให้นึกน้อมท่าน ด้วยจิตที่ มีความเคารพเลื่อมใส เทิดทูนบูชาในองค์ท่าน ประคองให้ท่านมาสิงสถิตอยู่ที่กลางท้องของเรา โดยให้ท่าน นั่งสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ให้นึกถึงท่านอย่างเบาๆสบายๆให้นึกอย่างเบาๆสบายๆทำใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ อยู่ในกลางกายของเรานะ ค่อยๆนึกอย่างสบายๆแล้วก็น้อมระลึกนึกถึงวันที่ ท่านได้บรรลุธรรมกาย ที่โบสถ์วัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรี ในกลางพรรษาที่12ของท่าน ที่ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพัน หยุดนิ่งอย่างเดียว เมื่อท่านตั้งสัตยาธิษฐาน ว่าถ้าไม่ได้บรรลุธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุ ก็จะไม่ลุกจากที่นะ ท่านก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียว นิ่งอย่างสบายสบาย ตั้งแต่ ตอนหัวค่ำเรื่อยไป ถึงตอนดึก ใจท่านปล่อยวางในทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็นิ่งอย่างเดียว ไม่ได้คิดอะไรที่นอกเหนือจากนี้ คือไม่ได้คิดอะไรเลย ปล่อยใจให้โล่งว่าง ผ่อนคลาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเลย เมื่อใจของท่านไม่ผูกพันต่อคนสัตว์สิ่งของ ใจของท่านก็นิ่งไปเรื่อยๆค่อยๆโล่งว่าง ธาตุแห่งความบริสุทธิ์ก็ปรุงใจของท่าน ให้ค่อยๆหยุดนิ่งๆนุ่มๆ อย่างสบายๆโดยไม่ติดข้องกับสิ่งใดเลย ใจมีแต่ใสๆเยือกเย็น พอถูกส่วน ใจของท่านก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายใน เหมือนหล่นจากที่สูง ท่านก็นิ่งไปอย่างเดียว พอตกศูนย์ถึงที่สุดก็มีดวงธรรม ลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆปรากฏเกิดขึ้น ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงที่ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรโลกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย กลม รอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ปรากฏเกิดขึ้น มาพร้อมกับความสุข และความบริสุทธิ์ ความสุขที่ ไม่มีประมาณ ก็บังเกิดขึ้นกับท่าน ความบริสุทธิ์ของใจที่กิ่งเกลี้ยง ไม่ยึดติดอะไรเลย โล่งว่าง ใสๆ ความสุขความบริสุทธิ์นี้นะก็มาพร้อมกับดวงธรรมใสๆ อยู่ในกลางกาย ค่อนคืนนั้นก็ได้บรรลุธรรมตรงนี้ แล้วท่านก็ลำพึงว่า มันยากอย่างนี้เองเนี่ย ต้องเห็นจำคิดรู้เนี่ยรวมหยุดเป็นจุดเดียวกันนะ นิ่งอย่างเดียวจึงจะบังเกิดขึ้น แล้วท่านก็รักษาดวงธรรมนั้นต่อไปอีก นิ่งกันไปเรื่อยๆ นิ่งในกลางดวงธรรมใสๆ จนกระทั่งผ่านดวงธรรมในดวงธรรมกายในกายเห็นกายในกายท่านซ้อนกันอยู่ กระทั่งไปถึงกายธรรม เห็นกายธรรมบังเกิดขึ้น เป็นองค์พระแก้วใสๆ เกศดอกบัวตูม ในอริยบทสมาธิ งามไม่มีทิฏฐิเลย แล้วท่านก็รู้แจ้ง จากการเห็นแจ้งนั้นว่า นี่คือธรรมกาย ธรรมกายนี่แหละที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บรรลุ และท่านก็นิ่งอย่างเดียวไปเรื่อยๆ หยุดนิ่งอย่างเดียวในกลางกายธรรมนั้นไปเรื่อยๆ ใจท่านก็ยิ่งใส ยิ่งสะอาดยิ่งบริสุทธิ์ มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจอยู่ตลอดเวลา กายธรรมก็ยิ่งชัดใส แจ่มกระจ่าง กลางกาย กระทั่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับท่าน คือท่านเป็นธรรมกายแล้ว กายธรรมก็เป็นท่านเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นองค์พระแก้วใสๆ เกศดอกบัวตูม ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ ในอริยบทสมาธิ อยู่บนแผ่นฌานใสๆ ใจท่านก็ใส นิ่งอย่างเดียว จนถึงเช้า มีความสุขมากเลย วันนั้นคือวันขึ้น15 ค่ำเดือน 10 กลางพรรษาที่12ท่าน อายุของท่านก็ประมาณ33 ปี เพราะฉะนั้น วันนี้มาบรรจบอีกวันหนึ่ง เราได้ทราบซึ้งในพระคุณท่านอย่างยิ่ง เราจะได้ปฏิบัติบูชา ก่อนที่เราจะประกอบพิธี ไหว้ครูวิชาธรรมกาย เพราะฉะนั้น จะบูชาธรรมท่าน หรือที่เรียกว่าปฏิบัติบูชาเนี่ย ก็ต้องทำตามท่าน ท่านทำอย่างไรเราก็ต้องทำอย่างนั้น ท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งและก็นิ่งอย่างเดียว เราก็ต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งและก็นิ่งอย่างเดียว คือใจจะต้องไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆทั้งสิ้น ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยง ใจใสๆ ใจเย็นๆ และก็นิ่งอย่างเดียว นิ่งๆนุ่มๆที่กลางกาย นิ่งอย่างเดียว อย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติบูชา คือท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น ทำไปเรื่อยๆ เมื่อท่านบรรลุธรรมกายเราก็จะต้องบรรลุธรรมกายให้ได้สักวันหนึ่ง วันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่ลูกทุกคนได้ ตั้งใจที่จะมาบูชาท่าน เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเวลาที่เหลือ ให้ลูกทุกคนประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ดังกล่าว เราจะประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ